ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปัณฑวรรณบิน อยู่ชั้นม.6/6 เลขที่ 26 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัณทิรา ม่วงเดช อยู่ชั้นม.6/6 เลขที่ 30 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมริวรรณคันสอน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6 เลขที่ 31 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสินีสุขอ่วม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6 เลขที่ 33 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิมลาทองจำรูนค่ะ ชั้นม.6/6 เลขที่ 34 ค่ะ
ศิลปะพื้นบ้านหมายถึงศิลปะที่มีความงาม ความเรียบง่ายจากฝีมือของชาวบ้านทั่วๆไปค่ะ สร้างสรรค์ผลงานอันที่มีคุณค่าทางด้านความงาม และประโยชน์ใช้สอยตามสภาพของท้องถิ่นในชีวิตประจำวัน เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชาวบ้าน มีติดต่อกันเป็นเวลานาน รักษาสืบทอดจนเป็นรูปแบบเอกลักษณ์
ศิลปะพื้นบ้านมีสี่ภาค มีเหนือ กลาง อีสาน ใต้ ล้วนแต่มีศิลปะพื้นบ้านที่สวยงามและแตกต่างกันออกไป แต่วันนี้พวกเราจะมานำเสนอศิลปะพื้นบ้านของจังหวัดอุทัยธานีกันนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
วัดโบสถ์นะคะ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี เดิมชื่อวัดโบสถ์มโนรม สร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณปี 2324 เป็นศูนย์กลางของชาวบ้านนะคะ ที่มาทำพิธีกรรมทางศาสนา แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพามาชมภาพวาดฝาผนังที่วัดโบสถ์นะคะ เป็นงานฝีมือของศิลปินนะคะ
มาขอสอบถามประวัติเกี่ยวกับความเป็นมาฝาผนังของโบสถ์
วัดนี้เมื่อในสมัยก่อนเราเรียกว่าวัดโบสถ์มโนรมเพราะว่าที่เรานั่งเรายืนอยู่นี้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดชัยนาทชื่อว่าวัดโบสถ์มโนรมแต่ปัจจุบันนี้ชื่อว่าวัดอุโบสถารามเป็นวัดที่สร้างในปลายกรุงศรีอยุธยาราวปีพ.ศ. 2324 ก่อนรัตนโกสินทร์ตก1 ปี โบสถ์วิหารที่นี่นั้นมีที่เดียวในประเทศไทยที่อยู่คู่กันและสร้างบนกำแพงสูงเพราะวัดแห่งนี้นั้นเป็นวัดในพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมบ่อยจึงเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในสมัยนั้นในการสร้างโบสถ์และวิหารอยู่คู่กันสำหรับภาพวาดในโบสถ์นั้นเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นภาพวาดพุทธประวัติ แต่เป็นภาพวาดพุทธประวัติที่ยาวกว่าปกตินะครับ แล้วที่สำคัญนั้นนะฮะการสร้างหรือการวาดนั้นในสมัยรัชกาลที่ 4สำหรับวิหารหลังสูงนี้นะครับ ตามประวัติแล้วนะอาจจะเขียนในสมัยรัชกาลที่ 5โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านหน้าที่เราเห็นนี้ที่หน้าบันมีการวาดไว้ ครั้งหนึ่งวิชาวุธการจารึกแสวงบุญนะฮะมีด้วยกัน10อย่างด้วยกันแต่หนึ่งอย่างนั้นต้องไปกราบไหว้พระพุทธบาทที่สระบุรี แต่เมื่อ100 ปีที่แล้วนั้น การที่ไปไหว้ที่สระบุรีนั้นต้องมีทุนทรัพย์ นะฮะถึงจะเดินทางไปได้ แต่ที่หน้าวิหารหลังนี้นั้นเป็นการจำลอง นะฮะ วิหารหรือว่าภูเขาสุวรรณพจน์ที่สระบุรีไว้ที่นี่ แล้วมีพระบาทจำลองอยู่ด้านใน แต่ไหว้ที่นี่แล้วมีบุญเสมอเหมือนไปถึงสระบุรี และประการสำคัญด้านหน้านี้เป็นการจำลองนะฮะ ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านสระบุรีเมื่อ100 ปีที่แล้วมีทั้งตลาดบกตลาดน้ำและที่สำคัญในวิหารหลังสูงนี้เมื่อเข้าไปแล้ว ถือว่าที่นี่อาจจะมีที่เดียวเลยก็ว่าได้ในลุ่มน้ำสแกกัง เป็นมงคลสูงสุดของลุ่มน้ำสแกกัง เพราะ ภาพวาดเมื่อเราเข้าไปแล้วจะมีภาพวาดพระศรีมหาสติ โดยเฉพาะ นะโบสถ์โดยตรงจากพระเจ้าโดยพระเจ้าเปล่งวาจาว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดรายล้อมเหนือศีรษะหน้าเวลาเราเข้าไป80 รูป 80 องค์ 80 อย่างมีความรู้ความสามารถไม่ซ้ำกัน จึงเป็นมงคลสูงสุดของลุ่มน้ำสแกกัง และที่สำคัญเป็นไฮไลท์ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอย่างหนึ่ง มีเจดีย์3สมัยอยู่หลังโบสถ์วิหาร ประกอบไปด้วยเจดีย์แปดเหลี่ยมนั้นเป็นตัวแทนของอยุธยา ตรงกลางเจดีย์ย่อไม้มุม2 หรือ5ย่อเป็นตัวแทนของรัตนโกสินทร์ ทางตอนใต้สุดเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำล้อมฝั่งหรือกองฟางเป็นตัวแทนของสุโขทัยเรียกว่าเจดีย์สามสมัย สร้างพร้อมกันเต็มไป3ลักษณะ สำหรับอาคารริมน้ำมองไกลแล้วจะคล้ายป้อม ผู้ที่สร้างคือหลวงพิทักษ์ภาษาบุญเรืองพิทักษ์อนบมีจิตศรัทธาสร้างถวายกับดินหลวงปู่จันทร์ นะอดีตเจ้าวาดวัดแห่งนี้เมื่อ100 ปีที่แล้ว ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 และได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นของสมาคมสถาปนิกสยามเมื่อปี 36 และวัดแห่งนี้นะขึ้นบัญชีไว้กับ กรมศิลปากรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอขอบคุณ ที่มาประวัติวัดโบสถ์ ของจังหวัดอุทัยธานี อยู่หมู่ที่ 1 ตำบลสะแกกรังค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา สอบถามผู้ที่ นำผลิตภัณฑ์ ของชาวเกาะเทโพมาแปรรูปมาจำหน่ายนะคะ วันนี้เราก็จะมาถาม เกี่ยวกับที่มานะคะ ว่าที่มาเครื่องจักสานนี้มันเกิดขึ้นมายังไงความเป็นมานะคะ ให้พี่เขาเล่าเลย
เครื่องจักสานเนี่ยมีคู่กับสังคมเมืองไทยมานานแล้ว ตั้งแต่อดีต จนไม่รู้ว่านานขนาดไหน จนปัจจุบันนี้ก็จะเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่ง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุทัยธานีในส่วนของเกาะเทโพนะเป็นชุมชนที่มีวัตถุดิบมากก็คือไม้ไผ่ เพราะฉะนั้นไม้ไผ่เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่ดีสำหรับชาวบ้านเกาะเทโพ ก็จะนำมาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะได้เห็นนี่ก็คือกระบุง อันนี้คือตัวอย่างคือกระบุงนะครับ สองตะกร้า ขนาดเล็ก ซึ่งตะกร้าขนาดนี้ตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเพราะว่าเป็นอัตลักษณ์ของชาวบ้านเกาะเทโพ นะที่ไม่เหมือนใครจะคล้ายตุ่ม นะ ต่อไปก็กระจาด กระจาดตอนนี้กระจาดก็จะมีหลายขนาด นะครับ แล้วก็ตะกร้า นะตะกร้าที่เราไปวัดไปวาหรือว่าจับจ่ายใช้สอยโดยไม่ต้องใช้ถุงพลาสติก คือในลักษณะของการลดโลกร้อนด้วย นะครับไทยเหล่านี้เครื่องจักสานนะมีทั่วประเทศเลยเกือบทุกจังหวัดด้วยซ้ำไปแต่ว่าแต่ละจังหวัดนั้นก็จะมีความถนัดแตกต่างกันไป แต่นะลักษณะอันนี้นั้นจะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านลพบุรี นะเป็นเครื่องจักสานที่ใช้ความละเอียดมากนะแล้วก็เรียกว่าเป็นหัตถศิลป์นะสวยงามมากนะครับทั้งสองใบนี้นะครับอันนี้ยกให้เป็นตัวอย่าง นะอันนี้คือการแปรรูปจากผลิตภัณฑ์ตามท้องถิ่นต่างๆนะเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์
แล้ว ขั้นตอนวิธีการทำแต่ละใบเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาการทำนานไหมคะ
ขั้นตอนการทำนั้นแตกต่างกันไปถ้าเป็นลักษณะเนี้ยใบหนึ่งขนาดนี้ก็ประมาณไม่กี่วัน นะแต่ถ้าเป็นงานชั้นสูงนะงานชั้นสูงนี่มีการยกดอกอันนี้เป็นลักษณะของหวายนะ เรียกว่าหวายแก้วเนี่ยอันนี้ชั้นสูงเนี่ยก็เป็นเดือนนะอันนี้คุณภาพดีก็อยู่ในราคาที่หลาย บาท นะครับ วัตถุดิบนะนอกจากไม้ไผ่แล้วที่เกาะเทโพแล้วเนี่ย ยังต้องใช้หวายด้วยหวายนั้นประกอบด้วยหวายน้ำหวายแก้ว นะเป็นตัวผสมผสานกันไปและเป็นภูมิปัญญาที่เขาค่อยถักทอเล็กๆจนเป็นชิ้นงานออกมานะครับ
ค่ะแล้วของพวกนี้นะคะ เราจะสามารถขายให้กับ ผู้ที่สนใจแบบ
ตลาดของเรานะมีหลายกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเลยนะครับน้องเดินไปหยิบกระด้งใบใหญ่ไหมนะ จะเป็นสินค้าที่เราขายให้กับแม่ค้าในตลาดอันนี้เป็นกระด้งหรือกระโล่หรือว่าตะแกรงนะฮะอันนี้แม่ค้าที่จะมาซื้อเนี่ยเนื่องจากว่าบางคนไปใช้ที่บ้านไว้ตาก ปลาตากเนื้อตากหมูนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งคือไว้ใช้เองสองนักท่องเที่ยวที่มานะนักท่องเที่ยวก็จะมีหลายประเภทด้วยกันนะประเภทที่ต้องซื้อของลักษณะนี้ไปใช้หรือว่าซื้อไปโชว์นะ ใช้ด้วยโชว์ด้วย นะแล้วก็ซื้อไปสะสมนะอย่างลักษณะนี้จะซื้อไปสะสม นี่คือตลาด ปัจจุบันนี้ตลาดรองรับก็ถือว่าฝีมือของเกาะเทโพเนี่ย เนื่องจากว่าได้รับ ป้ายของกรมพัฒนาชุมชนเป็นสินค้าโอท็อปในเครื่องจักสานที่ดีนะก็ เขาก็ขายดีในตัวเขาเองเรียกว่าทำแล้วไม่ค่อยจะทันในการขายทำนะครับ
เอา ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องจักสานนะคะ มากมายค่ะ ได้รู้ชื่อต่างๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้ความรู้ของพวกเรานะคะ
ในจังหวัดอุทัยธานี เป็นตัวอย่างศิลปะพื้นบ้านที่เราเลือกศึกษา จากที่พวกเราไปศึกษากันมานะคะ มีศิลปะพื้นบ้านมากมาย อย่างแตกต่างกันออกไป ทั้งความงาม คุณค่า ประโยชน์ใช้สอย ไม่ใช่แค่ที่จังหวัดอุทัยนะคะ ยังมีที่อื่นอีก ศิลปะพื้นบ้านเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรอนุรักษ์รักษาไว้ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย เป็นสิ่งที่สืบทอดต่อกันมานาน ควรสืบทอดต่อไป
There's not much to do when all I can is thinking about you.